สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ มาดูเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นรุ่น 90 นะครับ ฉลองวิหารพระเทพวิทยาคมนะครับผม อันนี้ออกที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ 2556 นะครับผม เหรียญฉลองวิหารเทพวิทยาคมนะครับ เรามาดูเหรียญกันเลยนะครับ เป็นอย่างไร เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ห่วงหูเหรียญกลมเจาะรูนะครับผม ลวดลายกนกหูเหรียญนะครับ ต่อโค้ดคูณนะครับผม อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านขวาจะเป็นหมายเลขนัมเบอร์เหรียญนะครับ 17252 นะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่ออิ่มเอิบเลยนะครับผม มีรอยยิ้ม ตรงสังคตินะครับ ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ทางวัดนะครับผม ก็จะเป็นโค้ดเล็กนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผม ภาพรวมของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญรูปไข่ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ ตัวหนังสือก็จะปั๊มชื่อหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อยู่ด้านล่าง พลิกมาด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเด่นชัดเลย แล้วก็จะเห็นวิหารหลวงพ่อนะครับ รายละเอียดของวิหารนะครับ ก็จะเห็นความคมชัดนะครับ วิหารก็จะเป็นรูปช้างนะครับผม ด้านล่างนะครับ จะปั๊มรุ่น 90 นะครับผม วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา 2556 นะครับ ด้านบนก็จะปั๊มฉลองวิหารเทพวิทยาคมนะครับ รอยเจาะ หูเหรียญนี่ทางด้านหลังนี่ปิ้นเลยนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มาให้ดูกันนะครับผม เหรียญฉลองวิหารเทพวิทยาคมนะครับผม แอดพระเครื่องนะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม